สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ เอ่อวันนี้เราจะมา ทำเรื่องของ การใส่ปุ๋ย พืชผักนะครับจากปุ๋ยมูลแพะที่เรามีอยู่นะครับ ในช่วงยามเย็นบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้นะครับ เราก็มาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ปุ๋ยมูลแพะนี่จะมีประโยชน์มากนะครับสามารถอยู่หน้าดินได้นานเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยก็จะค่อยๆซึมค่อยๆย่อยเป็นอาหาร ให้พืชผักไปได้เรื่อยๆนะครับมันไม่ย่อยกระทันหัน แล้วก็ไม่ละลายไปเลยในทีเดียวนะครับ มันอยู่หน้าดินนานนะครับ ก็ค่อยๆดูดซึมไปเรื่อยๆนะครับทุกอย่างเป็นปุ๋ยเย็นนะครับ ปุ๋ยเย็นสะอาดนะครับ เพราะว่าแพะจะกินพืชนะครับ มูลของแพะก็จะเป็นมูลที่เย็นสะอาด ไม่ร้อนไม่ค่อยมีแก๊สนะครับเพราะส่วนใหญ่ <coughs> ได้มาแล้วเราจะ ยังไงครับเราจะมาตากแดดไว้อย่างนี้นะครับให้แห้งเลย นะครับ นี่ครับ นี่นะครับผลผลิตจากเจ้าพวกนี้นะครับพวกแพะของเรานี่เองนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจ ทำเป็นแบบอย่างนะครับมือเก่ามือใหม่ ทำเป็นแบบอย่างได้เลยนะครับยินดีถ่ายทอดความรู้ให้นะครับ ก็ใครมาดู แพะที่คอกผมนะครับผักพวกนี้ผมก็จะแจกนะครับ ก็จะแจก ให้เขาไปนะครับ เพื่อ ให้เขาได้ไปปรุงอาหาร กินกันนะครับรับประทานกันดูดิครับ ปุ๋ยมูลแพะนี่ ดูดิครับพืชเจริญงอกงามดีเลยนะครับดูดิครับ นี่ ถั่วฝักยาวนะครับนี่ ที่เราจะ มีผลผลิตในครั้งต่อไปนี่นะครับ ก็รออีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็ได้ผลผลิตแล้ว นะครับ นี่ครับผักบุ้งนะครับผักปลอดสารพิษทั้งนั้นนะครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ สะอาดแน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาหาร ปลูกผักไว้กินเองนะครับมีประโยชน์ ต่อร่างกาย ปลอดสารพิษ เว้นระยะห่างได้ในสังคมตอนนี้ด้วยนะครับ พี่น้องเกษตรกร ท่านใดมือใหม่มือเก่า ที่กำลัง ตกงานจากงานประจำอยู่กลับไปอยู่บ้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็ ลองดูช่อง YouTube นะครับช่องของผมโดยเฉพาะแนะนำเรื่องแพะเกษตรนะครับถ้าได้ประโยชน์จากคลิปนี้กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในครั้งต่อๆไปนะครับ ฝากกดกันเยอะๆนะครับกดติดตามนะครับ เพราะจะได้มีความรู้ กันนะครับหลายๆท่านที่กำลังหมดเรี่ยวหมดแรงหมดความหวัง จากงานประจำในยุคนี้นะครับยุคโควิดเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนนะครับ เราจะจัดการให้มัน ให้มันผ่านพ้นไปจากวิกฤตนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ แต่ที่สำคัญคือปากท้องของพวกเราก็ยังคิดต้อง กินต้องใช้ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถ ที่จะใช้เงินได้น้อยที่สุด นะครับ ปัจจัยพื้นฐานหลักๆก็คืออาหารนี่แหละครับ ปัจจัยที่หนึ่งของเราเลยนะครับ หาไว้เองปลูกผักเอง นะครับปลูกผักเองกินเองเหลือก็ขาย ใครไม่มีเงินซื้อแจกครับ ทางช่องของผมก็แจกเหมือนกันนะครับใครที่ไม่มีเงินซื้อละแวกแถวบ้านใครมาเที่ยวหา มาดูแพะผมก็แจกนะครับให้เขากินไป นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องครับบางอย่าง ก็ไม่จำเป็นต้องเอาเงินเสมอไปนะครับ ถึงเราไม่รวย เราให้ด้วยใจเราก็มีความสุขครับคนรวย ที่เขาไม่แบ่งปัน หลายๆคนเขาก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขนะครับมีเงินแต่ก็ไม่มีความสุขหรอกครับ บางคนมีอำนาจใช้ไปในทางที่ผิด ก็ไม่มีความสุขหรอกครับ หอมหวานก็มันไปนะครับ <laughs> ครับ ก็ยังไงแล้วก็ ฝากดูด้วยนะครับพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับช่วงนี้ พืชหลายๆอย่างผลผลิตก็ราคาค่อนข้างตกต่ำนะครับผมก็ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดเหมือนกัน แต่พอผ่านการแปรรูปแล้วผ่านในรูปแบบบริษัทส่งให้ อากงอาม่าอาตีอาเฮียที่เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ๆเขาแล้วนี่ทำไม เขาขายคืนให้เกษตรกรโดยการแปรรูปไม่กี่อย่างกลับส่งมาราคาแพงมากนะครับ แต่รับจากต้นทางไปจริงถูกถูกนะครับ ก็ดูเอาด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ได้โจมตีใครนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านรับฟังไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ บ้านผมก็อยู่ในเขตพื้นที่ไร่นะครับไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่ทุ่งนานะครับถ้ามีทุ่งนาผมก็จะปลูกข้าว กินเองนะครับ ข้าวขายได้ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเกวียนละเท่าไหร่นะครับตันละเท่าไหร่เกวียนละเท่าไหร่ข้าวเปลือกข้าวสารนะครับ แต่ชาวนาหลายๆท่านทำไปก็มีทั้งค่าปุ๋ยค่ายา ที่ ค่าเมล็ดพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย ที่เบิกมาแล้วจากโรงสีจากอะไรนะครับพอได้ผลผลิตมาจริงขายคืนให้โรงสีนั้นนะครับหักลบกบหนี้แล้วขาดทุนอีกติดลบอีกซื้อยังต้องซื้อข้าวเขากินอีกขนาดมีปลูกข้าวเองแท้ๆนะครับ บางพื้นที่ที่ผมสอบถามเข้ามาเนี่ย ซึ่งมันก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับชาวนาไทยเรา ทั้งทั้งที่ข้าว เป็นสิ่งที่ทุกคน เกือบทั้งโลกนะครับกินข้าวนะครับประเทศไทยนี่ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีจังหวัดไหนไม่กินข้าวครับ ผมก็ยังไม่เคยได้ยินนะกินหมดนะครับ แต่ว่า อาชีพที่ น่ารวยที่สุด กับเกือบจะยากจนที่สุดนะครับอาชีพชาวนาเนี่ยมันก็น่าสงสารนะครับ เราเองก็ได้แต่เป็นกำลังใจนะครับ ว่าทำยังไง เราจะส่งออกข้าวของเราคุณภาพดี ข้าวดีก็บริโภคในประเทศได้ส่งออกได้นะครับ ไม่ใช่ว่าส่งออกแต่ของดีส่งออกนอกหมด ของไม่ดีให้คนไทยกินมันก็ไม่ใช่นะครับ ของดีเราก็ต้องกินด้วยนะครับ เพราะอะไรให้ให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดี มีสติปัญญาที่ดีในการพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ คนเราทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องมีคุณธรรมด้วยนะครับ ความดีต้องมากับความเก่งนะครับ ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวแล้วโกงก็ไม่ใช่นะครับ ต้องดีด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของผมนะครับ ได้ทำเรื่องราวดีๆ ส่งต่อความรู้ทั่วไปให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้มีกำลังใจในการสู้นะครับ ยังไงแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ